มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมาบอกข่าวดี โอกาสเป็นเจ้าของเสื้อแมนยูฤดูกาล 2025 ถึง 2026 ฤดูกาลใหม่พี่น้องจากอาดิดาสของแท้มาถึงแล้วเด้อผู้ใดยังบ่มีก็หาซื้อกันได้แอดมินเอามาฝากกันเด้อของแท้ 100% ถูกลิขสิทธิ์ครับพ่อแม่น้องแบรนด์ดังจากอาดิดาสระดับโลกซาหมดอดเด้อแอดมินจะติดไว้ที่ลิงก์ข้างล่างนี่นะครับคลิกซื้อกันได้เลยรับรองใส่เชียร์กันจวดแท้ๆสวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ด่วนสะเทือนตลาดโค้งสุดท้ายนะครับแมนยูทุบโต๊ะ 40 ล้านยูโรล่าสติลเลอร์สตุตการ์ดสวนกลับทันควันยังไม่พอว้ายตือมาใส่อีกเนี่ยตีล่ะให้มันได้สัก50ไปตามกลางกระแสข่าวที่เงียบเหงาของปีศาจแดงเสือกมาจุดพลุแตกในช่วงท้ายของตลาดนะครับแมนยูได้จุดพลุเขย่าตลาดการซื้อขายนักเตะช่วงโค้งสุดท้ายนะฮะอันตอนแรกก็เงียบอยู่กูนึกว่าสิบ่ซื้อหลังๆมาเอาบัตตานีผลงานบดีก็สิซื้อแล้วเว้ยบัตตานีโดยล่าสุดนะครับมีข่าวว่ากำลังจะยื่นข้อเสนอมูลค่ามหาศาลถึง 40 ล้านยูโรประมาณ 1,560 ล้านบาทเพื่อกระชากตัวอันเจโล สติลเลอร์มิดฟิลด์มันสมองของสตุตการ์ดมาร่วมทัพอย่างไรก็ตามนะครับปฏิบัติการฟ้าผ่าครั้งนี้กลับเจอเรื่องไม่คาดฝันเมื่อม้าขาวสตุตการ์ดแห่งบุนเดสกาเยอรมันปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวในทันทีพร้อมตั้งเป้าให้แมนยูยื่นมาใหม่พร้อมตั้งป้ายราคาขายอยู่ที่ 47 ล้านยูโรส่งสัญญาณชัดว่าดีลนี้ยังไม่จบง่ายๆและพร้อมเปิดศึกเจรจาจนถึงวินาทีสุดท้ายก่อนตลาดวายโอ้ยขาดอีก7ล้านยูโรก็ตืมให้แน่พี่น้องเอ้ยบ่มีเงินมาเอากูพี่กูซอยนี่การขยับตัวครั้งสำคัญนี้เนี่ยสะท้อนเห็นถึงความต้องการของแมนยูที่จะปิดจุดอ่อนในแดนกลางให้ได้และการมาของสติลเลอร์อาจเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่แฟนบอลรอคอยในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนะฮะอันตัวนี้เล่นกลางรับเด้อพี่น้องถ้าได้ก็คือจวดเลยครับจำครับอีหลีครับบ่ไหวละอุกเตครับกูต้องบอกเลยครับแต่เอายังเอาลงอีกพังครับเป็นพังครับ ด่วน เตรียมจวดข่าวด่วนนะครับสติลเลอร์ประกาศกร้าวขอย้ายซบแมนยูจรดประกาศสัญญาส่วนตัวแล้ว สถานการณ์ล่าสุดที่แฟนบอลปีศาจแดงต้องจับตานะครับเมื่ออันเจโล สติลเลอร์ยอดมิดฟิลด์จากสตุตการ์ดตัดสินใจอนาคตการสกันด้วยการแจ้งต่อต้นกันอย่างเป็นทางการว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือสถานีต่อไปที่เขาต้องการย้ายไปร่วมทีม แหล่งข่าววงในที่น่าเชื่อถือนะครับได้ยินว่ากองกลางดีกรีทีมชาติเยอรมันได้ตอบรับข้อเสนอส่วนตัวจากยอดทีมแห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยเป็นการเซ็นสัญญาระยะยาวที่จะผูกมัดเขาไว้กับทีมจนถึงปี 2030 ห่วยมันคือหลายเด้อพี่น้อง แต่ที่น่าสนใจก็คือตัวเลขค่าเหนื่อยนะครับที่สูงถึง 150,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือประมาณ 6.9 ล้านบาทซึ่งถือว่าเป็นเครื่องยืนยันถึงความต้องการอย่างแรงกล้าของแมนยูที่ต้องการดึงตัวเข้ามาบัญชาเกมในแดนกลางให้ได้ การแสดงจุดยืนที่ชัดเจนของสติลเลอร์ครั้งนี้นะครับได้กลายเป็นตัวเร่งสำคัญที่จะทำให้การเจรจาระหว่างทั้งสองสโมสรกระชับและรวดเร็วยิ่งขึ้น ทุกอย่างกำลังดำเนินไปในทิศทางเป็นบวกและคาดว่าบทสรุปของดีลนี้จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านะครับ โอ้ยตลาดกระเสียปิดละอีกบ่ฮอดจักชั่วโมงนี่แหละจ้ะพี่น้องอันปิด6 ทุ่มนะครับ หากไม่มีอะไรผิดพลาดแฟนบอลปีศาจแดงนะครับเตรียมลุ้นและเตรียมต้อนรับสมาชิกใหม่ กันได้เลยนะฮะคืนนี่แหละซีเฮ็ดจังไหนอ่ะ เขาขออีกเพิ่มอีกครับแมนยูยื่นไป40ล้านยูโรขอเพิ่มเป็น47ขาดอีก7แมนยูสิว่าจังไหนอ่ะซื้อให้มันแล้วๆซะประตูนำผู้รักษาประตูก็มีลุ้นนะครับเอมิลิโนมาร์ติเนสนะฮะ ด่วน ชี้ชะตาวันนี้นะอนาคตซันโชแขวนอยู่บนเส้นด้ายวิลล่าเดินเครื่องเต็มสูบเจรจาผีแดงช่วงโค้งสุดท้าย เดลายเดือดนะครับวิลล่าเปิดโต๊ะเจรจากับแมนยูหวังปฏิบัติการฉกจะดันซันโชตัดหน้าตลาดวาย ฮาแล้วมาเอาไปแน่โอ้ยกูลดแลกแจกแถมกางเกงในเก่า2ตัวแถมแฟบอีก3กล่องเอาไปสั่งกางเกงในเก่า พลิกโผโค้งสุดท้ายวิลล่าโพแจมล่าซันโชดิวสลับขั้ว อาจเกิดขึ้นก่อนเส้นตาย จับตามทุกวินาทีนะครับสถานการณ์ตลาดการสแกนนักเตะในวันสุดท้ายเดือดระอุไฟลุกก้นแมนยูสุดๆเมื่อสิงห์ผงาดอัสตันวิลล่าสร้างเซอร์ไพรส์เปิดฉากเจรจาเข้มข้นกับปีศาจแดง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อกระชากลายเซ็นของจาดันซันโซปีกเจ้าของปัญหามาร่วมทีมให้ทันก่อนตลาดปิด และการผู้นั้นระบุนะว่าแมนยูนี้จะแยกส่วนกับการแยกทีมของผู้รักษาประตูอย่างเอมิเลียมาร์ติเนสแต่ทั้งสองสโมสรกำลังพยายามหาข้อสรุปในภาพรวมเพื่อให้ดีลทั้งหมดลุล่วงไปได้ด้วยดีพร้อมกัน เดิมพันครั้งนี้นะครับอนาคตของซันโชจะต้องได้บทสรุปภายในไม่กี่ชั่วโมงขณะนี้หากการเจรจาร่มนั่นอาจหมายถึงเขาต้องเก็บกระเป๋าย้ายไปค้าแข้งลีกนอกยุโรปซึ่งถือเป็นเส้นตายที่บีบหัวใจกับทุกฝ่ายอย่างแท้จริงนะฮะ ตลาดปิดมื้อนี้มึงสิได้ไปเกิดอยู่อันเจเดนซันโซ คือบ่เฮ็ดจังซี่ล่ะอันบักวิลล่ามันอยากได้อัน เจเดนซันโซก็เอาไปแลกโลดนะเอาไปเติมเงินอีกจักหน่อยเอากูบอกหนทางนะ บ่ต้องเฮ็ดหยังหลายดอกอันมาร์ติเนส40ล้านเนาะซันโซเอา20กว่าไป เติมให้มันอีกสัก20ล้านก็ได้มาละตัวหรือพี่น้องว่าจังไดครับ บักซันโซนี่แมนยูขายขาดทุนนะครับขายอัน10ล้านก็สิขายได้ผมว่านี่ ขายไปโหลดต้องหาไปเอาให้มันแล้วๆไปซะกูระเบื่อมึงอีหลี อะไรเงี้ยการโชเปิดใจครั้งแรกหลังสลับยูนิฟอร์มของแมนยูมาอยู่กับเชลซีอย่างเป็นทางการโอ้ยทำส่งมาอ่านสร้างล่าเนาะเขียนจนบอกจดหมายแบบมีน้ำตาซึมใส่โอ้ยบ่แม่นเด็กหน่อยกูขี้เดียดมึงเด้อเลนโดการโชเปิดใจครั้งแรกนะครับหลังสลัด ยูนิฟอร์มของแมนยูมาอยู่กับเชลซีอย่างเป็นการด้วยค่าตัว40ล้านปอนด์และเซ็นสัญญาจนถึงปี 2032 นะครับ เป็นช่วงเวลาที่น่าเหลือเชื่อสำหรับผมและครอบครัวที่ได้มาร่วมทีมที่ยอดเยี่ยมที่สุดแห่งนี้ผมรอแทบไม่ไหวแล้วที่จะได้ออกสตาร์ท ผมได้ดูเกมชิงแชมป์โลกของโชเซ และการได้ร่วมงานกับทีมแชมป์โลกก็คือสิ่งที่พิเศษมากเราคือทีมที่ดีที่สุดในโลก มันพิเศษมากที่ได้มาอยู่ที่นี่และผมมีความสุขมากๆพุ่นว่าไปพุ่นฮอดดวงดาวอังคารพุ่นว่าสันดีที่สุดในโลกโว้ยกูอยากพอมึงเด้ สำหรับเชลซีนะครับจะกลับมาลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกอีกครั้งนัดไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดวันที่ 13 กันยายนนี้และคาดว่าจะเป็นเกมแรกที่ปีชาวอาร์เจนตินาจะได้โชว์ลีลาให้กับแฟนสิงห์บลูได้เห็นนะครับ ปันนั่นอุ้ยเขียนจดหมายมีน้ำตาอันหยอดติ้ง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 มันเขาก็จะคิดว่าอันง่ายแบบสงสารเนาะโอ้บักหูขี่กูเลย แอสตันวิลล่าคว้าลินเดเลิฟฟรีเอเย่นจนถึงปี 2027 พร้อมออปชั่นต่ออีก 1 ปี อยู่พรีเมียร์ลีกต่อนะครับวิกตอร์ลินเดเลิฟนะฮะ อดีตกองหลังแมนยู ได้ไปต่อในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับหลังตอบรับการย้ายซบแอสตันวิลล่าแบบไร้ค่าตัว สัญญาจนถึงปี 2027 นะครับพร้อมเงื่อนไขขยายเพิ่มเติมอีก 1 ปีจนถึงปี 2028 โดยฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับยืนยันขั้นตอนการตรวจร่างกายผ่านเรียบร้อยแล้ว แข้งชาวสวีเดนในวัย 31 ปีเลือกเซ็นสัญญายาวกับข้อเสนอจากฟิออเรนติน่าและเอเวอร์ตันนะครับที่ยื่นมา ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวแวดวงลูกหนังคนดังชาวอิตาลีรายงานว่าวิกตอร์ ลินเดเลิฟนะครับ กองหลังของแมนยูเป็นอดีตไปแล้วนะครับตกลงย้ายไปเล่นกับวิลล่าแบบไม่มีค่าตัวปรากฏหลังทีมชาติสวีเดนในวัย 31 ปีก็กลายเป็นนักเตะไร้สังกัดตั้งแต่หมดสัญญากับแมนยูหลังจบฤดูกาลที่ผ่านมานะฮะก่อนมีหลายทีมให้ความสนใจทั้งวิลล่าเอเวอร์ตันและอาร์เซนอล โรมาโน่โพสต์ข้อความผ่าน X Twitter นะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ 31 สิงหาคมที่ผ่านมาว่าวิกตอร์ ลินเดเลิฟไปแอสตันวิลล่า Here we go ขั้นตอนการตรวจร่างกายได้รับการอนุมัติแล้วจากวิลล่า ตกลงเซ็นสัญญากันนะครับจนถึงเดือนมิถุนายนปี 2027 พร้อมเงื่อนไข ต่อได้จนถึงมิถุนายนปี 2028 นานกว่านั้นเมื่อเปรียบเทียบกับข้อเสนอของฟิออเรนติน่าเอเวอร์ตันลินเดเลิฟก็เลยตอบตกลงและเซ็นสัญญากับวิลล่านะครับ โดยจะเตรียมตัวร่างกายในวันนี้โรมาโน่กล่าวทิ้งท้ายนะครับ ขอให้โชคดีเด้อ ก็ ถือว่าเป็นนักเตะที่ไม่ค่อยงอแงนะฮะสำหรับวิกตอร์ ลินเดเลิฟนะครับ บ่คือไผบางคนดอกโอ้ยกูเลยขี้เดียด เรามาติดตามบักอันโตนี่กันหน่อยนะฮะ ยอมลงข่าวแล้วครับเบติสบ่เอาเลยพี่น้องบัดนี้ แถลงการยอมแพ้ดิวอันโตนี่นะเหตุสู้ราคาค่าตัวไม่ไหวนะครับ เหตุจังไหนล่ะบัดนี้มึงสิบ่มีเบอร์เสือให้มันได้พี่น้อง มันสิอยู่แนวไหนล่ะบัดนี้โอ้ย ฟาบริซิโอ โรมาโน่เผยนะเรเบติสแจ้งถอนตัวจากดิวของอันโตนี่แนวรุกของแมนยูแล้วนะฮะ อย่างเป็นทางการแล้วด้วยนะครับหลังสู้เรื่องค่าตัวไม่ได้นะครับ ดาวรุ่งชาวบราซิเลียนนะครับตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทางเรอัลเบติสมาตั้งแต่เปิดตลาดนักเตะซัมเมอร์หลังไปทำงานเข้าตาและน่าประทับใจ เมื่อซีซั่นที่ผ่านมาในรูปแบบยืมตัวนะครับ โดยการยิงไปถึง 9 ลูกแล้วก็อีก 5 แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด 26 เกมทุกรายการ อย่างไรก็ตามเบติสยังคงติดขัดเรื่องเงินนะฮะบ่ได้รวยได้พ่อพี่น้อง โดยพวกเขานั้นต้องการยืมตัวอันโทนี่อีกหนึ่งฤดูกาลแต่แมนยูบอกว่าต้องการขายขาดเท่านั้นนะฮะมีเงินก็มาเอาไว้โหลดโดยแมนยูเนี่ยยอมลดราคาลงมาแล้วนะฮะเหลือ25ล้าน ปอนด์เท่านั้นเอง25ล้านปอนด์ก็ยังไม่มีเงินซื้อโอ้ยเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้ ล่าสุดนะครับทางโรมาโน่ออกมาเปิดเผยว่าทางเบติส แจ้งถึงดีลของอันโทนี่ว่าไม่มีข้อตกลงใดๆสำหรับอันโทนี่แล้ว และเราก็ได้ถอนตัวและถอนข้อเสนอนั้นไปแล้วเราไม่สามารถจ่ายค่าตัวและจำนวนเงินที่แมนยูต้องการได้และจ่ายไม่ไหวเราขอถอนตัวส่วนนักเตะนั้นนะฮะก็ต้องรอดูต่อไปว่าจะย้ายไปสู่ทีมใดนะฮะกูสิสงสารเลยสิหัวเราะจังไหนวะขนาดขาย25ล้านปอนด์ก็ยังบ่ซื้อมึงบักอันโทนี่เอ้ย บ่มีเงินพะนะบ่มีเงินก็ไปหายืมตัวนั้นตัวแต่ว่าอยากได้อีหลีแม่นบ่พี่น้องเรียกว่าจังไหน แสดงว่ามันตัวมันบ่ได้อยากได้อีหลีดอกกลัวค่าเหนื่อยมึงอะมันแพงบักอันโทนี่ มึงรับสักประมาณ50,000ได้บ่ล่ะมึงถามมึงหักเรียวไปติดอีหลีมึงก็หัก50,000ที่ล่ะแม่นบ่ล่ะพี่น้องสิมารับยัง 200,000 300,000 โอ้ยขี่คุยคักดอกสั่งคนคุยไงนี่คือต้องบอกว่าซานโช นะครับก็มาลุ้นช่วงเย็นนะครับปิดดีล24ชั่วโมงไปสู่วิลล่าหรือทีมไหนก็แล้วแต่นะครับกูอันที่ จัดปาร์ตี้งานเลี้ยงโหลดมึงใหญ่ส่วนบักอันโทนี่นี่ก็บ่ฮู้มึงจะไปสังไดล่ะเขาบ่เอามึง ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะฮะไม่มีทีมยื่นเลยนะฮะมีแค่ริวเบติสพอมีแม่งก็ไม่ไปนะฮะอย่าง เบซิกตัสเฟเนบาเช่นะเนี่ยอยากได้แม่งก็ไม่ไปนะครับเรนโตโอ้ก็อยู่คือเก่าล่ะไปซ้อมกับพวกอยู่21ปีซะมึง แม่นดังตาเห็นวานซาเชสโกศักดิ์สิทธิ์ประกาศสิทธิ์บูโน่คือฮีโร่ผู้กู้วิกฤต ดาวยิงคนใหม่ผีแดงนะครับชี้เป้าล่วงหน้าเลยใครคือแข้งความหวังสุดท้ายการกัปตันทีมซัดจุดโทษชัยชนะทดเจ็บสุดระทึกนะครับเสียวหูดากเบิด ไม่ใช่แค่3แต้มแรกที่สำคัญนะครับแต่ชัยชนะสุดดราม่าของแมนยู ที่เปิดบ้านเชือดเบอร์ลี่ 3-2 นั่นเป็นการตอกย้ำว่าวาจาศักดิ์สิทธิ์ของเบนจามินเชสโกดาวยิงป้ายแดงของทีมที่ทำนายเอาไว้ล่วงหน้าอย่างแม่นยำว่าบูโน่เฟอร์นันด์คือบุรุษที่จะก้าวมาเป็นฮีโร่ของทีมในยามที่ทีมต้องการประตูที่สุดนะครับ เหตุการณ์นี้ตอกย้ำถึงคำพูดของเจสโก้ที่เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ไม่มีผิดเพี้ยนเมื่อเขาถูกถามว่าใครคือคนที่ยิงประตูได้ในยามคับขันและคำตอบเดียวที่ออกจากปากเขาก็คือบูโน่เฟอร์นันด์ และแล้วนะครับคำทำนายก็กลายเป็นจริงในชั่วพริบตา เมื่อกัปตันทีมชาวโปรตุเกสรับหน้าที่สังหารจุดโทษในช่วงทดเวลาบาดเจ็บด้วยหัวใจที่นิ่งเกินร้อยพาปีศาจแดงคว้าชัยชนะสำเร็จ สิ่งที่น่าทึ่งคือเขากล้าที่จะรับผิดชอบ แม้จะเพิ่งพลาดเป้าในลักษณะเดียวกันนี้มาแล้วในเกมกับฟูลแลมเมื่อสัปดาห์ก่อนก็ตามนะครับในขณะที่สายตาของเชสโก้ก็เฉียบคมแต่ผลงานในสนามของเจ้าตัวยังต้องรอการจูนเครื่องหลังย้ายมาด้วยค่าตัวมหาศาลถึง66ล้านปอนด์แต่ยังไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงต่อเนื่องโดยกุนซือโรเบน อโมริมชี้แจงว่าดาวยิงรายนี้ต้องเรียกความฟิตกลับมาให้เต็มร้อยซะก่อน เนื่องจากการพลาดลงเล่นในช่วงปรีซีซั่น อย่างไรก็ตามครับหลังพักเบรกทีมชาติคาดว่าเชสโก้จะได้มีโอกาสลงเล่นมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะเมื่อทีมมีโปรแกรมสุดโหดรออยู่ทั้งศึกแมนเชสเตอร์เดอร์บี้แมตช์กับแมนซิตี้และการดวลกับเชลซีซึ่งนี่คือเวทีที่ดีที่สุดที่เขาจะได้พิสูจน์ตัวเองและเบิกสกอร์แรกในสีเสื้อปีศาจแดงอย่างเป็นทางการสักทีนะฮะโอ้โห เอาสู้ๆเป็นกำลังใจให้ ก็เหลือแค่ความฟิตนะฮะท่านผู้ชมรอดูนะครับว่าอโมริมนั้นจะ ปลุกปั้นเชสโก้ได้ดีแค่ไหนนะฮะ โชคช่วยตลอดไปไม่ได้เดลิกทุบโต๊ะเตือนสติแข้งผีทุกคนแม้คว้าชัยสุดระทึกเหนือเบอร์ลี่ 3-2 เสียงเฮยังไม่ทันจางสนามโอลด์แทฟฟอร์ดก็ถูกปลุกให้ตื่นด้วยคำเตือนอันหนักแน่นจากแมตเทอร์เดลิกประกันหลังจอมแกร่งของแมนยูที่ออกมาทุบโต๊ะเตือนเพื่อนร่วมทีมทุกคนว่า เราจะหวังให้โชคช่วยแบบนี้ทุกสัปดาห์ไม่ได้ แม้ทีมเพิ่งจะเฉือนเอาชนะเบอร์ลี่ไปอย่างหืดจับ 3-2 ชี้ชัดฟอร์มการเล่นยังเต็มไปด้วยจุดบอดที่ต้องแก้ไขโดยด่วน ชัยชนะที่น่ากังวลแม้จะเป็น3แต้มตามเป้าแต่รูปเกมที่ออกมาสร้างความอึดอัดให้กับทั้งกุนซือรูเบน อโมริมและแฟนบอลปีศาจแดงทั่วโลกเมื่อทีมไม่สามารถ ปิดเกมได้ทั้งที่มีโอกาสนะครับ มากมายในครึ่งแรกก่อนที่จะแผ่วปลายลงอย่างน่าใจหายจนเกือบถูกเบอร์ลี่แบ่งแต้มไปอย่างเจ็บปวดเดลิกนะฮะซึ่งยังคงเป็นหัวใจสำคัญในแนวรับและโชว์ฟอร์มส่วนตัวได้อย่างยอดเยี่ยมยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าฟอร์มของทีมในครึ่งหลังนั้นต่ำกว่ามาตรฐานอย่างน่าใจหาย คำรามจากผู้นำแนวรับเราปล่อยให้เกมมันยืดเยื้อเกินไปเดลิกกล่าวอย่างหัวเสียหลังจบเกมเราควรที่จะยิงประตูที่2ที่3และปิดเกมนี้ไปตั้งนานแล้วนั่นคือจุดที่เราต้องกลับไปแก้ไข คุณเห็นได้ชัดเจนเลยว่าครึ่งหลังพลังและความมุ่งมั่นของเรา drop ลงไปนั่นคือเหตุผลที่พวกเขา comeback กลับมาสู่เกมได้และทำให้เราต้องเหนื่อยจนถึงวินาทีสุดท้าย แม้จะชื่นชมสปิริตนักสู้ของทีมที่พลิกกลับมาชนะได้แต่ปราการหลังดัตช์แมนก็ไม่ลืมที่จะส่งสัญญาณเตือนดังลั่นและชัดเจนที่สุด แน่นอนการแสดงให้เห็นถึงการกลับมาได้นั่นคือเรื่องดีแต่มันจะไม่มีโชคแบบนี้เกิดขึ้นทุกสัปดาห์หรอกนะเราต้องเก่งขึ้นกว่านี้เราต้องพัฒนาตัวเองอย่างไม่มีข้อแม้บททดสอบของจริงรออยู่ชัยชนะนั้นนี้อาจเป็นยาชูกำลังชั้นดีนะครับก่อนพักเบรกทีมชาติแต่การบ้านชิ้นโตของแมนยูคือการแก้ปัญหาความเฉียบคมในแดนหน้า เพราะหลังกลับมาจากโปรแกรมทีมชาติพวกเขามีคิวต้องเจอกับของแข็งอย่างแมนซิตี้และเชลซีรออยู่ซึ่งบททดสอบระดับนี้ไม่มีที่ว่างสำหรับคำว่าโชคช่วยอย่างแน่นอนนะฮะ ก็ต้องบอกว่าเจอศึกหนักเลยนะฮะนี่คือสุการแมนยูนะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าคนที่1กันยายนนะครับ